อันเชิญพระมาประทับศีรษะเราขอพระพุทธเจ้าเปิดมาประทับเต็มหน้าเต็มเตือจิตเราเป็นแก้วใสวางไวต้ตรง อลูกตั้งใจจะเป็นคนดีมีศีลห้าครบครบพระดไตรลูกพร้อมที่จะตายได้ทุกนาทีมิจิตมุงหมายคือพระนิพพานขอแสงทิพย์อริยธรรม โปรดประทานอภัยลูกลงผิดติดในวาตาสงสารแสงทิพนิพานพระพุทธองค์คือทางวิมุตตหลุดพ้นอันตรายอีทิริทิพระพุทธนิมิตตั้งขอเนด,เดชะาเดชา พยานอันตรายสูญสิ้นหายไปด้วยพระพุทธบามีแสงดีปรีทานช่วยถูกท่านพ้น